เลือกมาจากบ้านนะคะ ก็ อาจารย์ก็ยินดีนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เลือกมาแบงค์มาเลยวันนี้ แล้วก็กะว่าจะมาลองดูนะคะว่าแต่ละวิชาเอกมีอะไรดีๆ ที่เราปิ๊งขึ้นมาได้นะคะสำหรับวิชาเอกพืชศาสตร์แล้วเนี่ยจริงๆเราก็เป็นหนึ่งในวิชาเอกของสาขานวัตกรรมการเกษตรถ้าใครทราบนะคะ คนที่มีเรียนสามารถลุกได้นะคะ สามารถลุกได้ ฝากภาคพืชไว้ในดวงใจด้วยนะคะระหว่างไป <laughs> ตั้งใจเรียนด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ผ่านเล็บจุนเนี่ยจะต้องไปเก็บอีกนะคะ
เอาเอมาฝากอาจารย์
เอาเอมาฝากนะคะเพราะเวลาไปอยู่ภาคไหนเราจะได้ไม่ลำบากค่ะ
เอาเอมาฝากอาจารย์ <laughs>
ใครไม่เรียนจริงน้องนั่งนะคะ ไม่ฉวยโอกาสนะ ฟังก่อนนะคะ
เรียนกี่คนน่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเช็ค
นะคะทีนี้สำหรับคนที่อยู่นะคะ จริงๆแล้ววิชาเอกพืชศาสตร์เนี่ยเราจะมีด้วยกันหลายสาขานะคะ ทีนี้เนี่ย มี ทีนี้เนี่ยหวังว่านะคะที่เราตัดสินใจที่ไม่ว่าจะเลือกวิชาไหนนะคะ มันก็จะมีในเรื่องของความสนใจและก็ความถนัด หนูถนัดและก็สนใจในส่วนไหน ไม่ว่าจะเป็นวิชาเอกอะไรเนี่ย เราอาจจะต้องนึกนิดนึงว่า
เรา record วิดีโอให้
เราเนี่ย ต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าเราชอบแบบไหนใช่ไหมคะ เพราะแต่ละวิชาเอกเนี่ยก็จะมีความสามารถและก็ความถนัดไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ในส่วนที่สองก็คือว่าถ้าเรียนวิชาเอกนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะจบไปแล้วทำอะไรใช่ไหมคะลูกจบไปแล้วทำอะไร มีโอกาสที่จะทำงานในบริษัทหรือว่าใน เขาเรียกว่าอะไรนะเอกชนหรือว่าทำงานส่วนตัวได้ไหมอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็จะต้องนึกนิดนึงว่าโอกาสที่จะได้งานเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สำหรับของวิชาเอกพืชศาสตร์จริงๆแล้วก็เหมือนกับวิชาเอกอื่นนะคะ ที่ จริงๆแล้วโควต้าของภาคพืชปีนี้มีแค่ประมาณ 40 คน แต่หัวหน้าสาขาบอกแล้วว่าใครที่เลือกภาคไหนมีสิทธิ์ที่จะได้ภาคนั้นสูงมากนะคะ ภาคนั้นสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกตัดสินใจเลือกอันดับหนึ่งแสดงว่าอะไรคะ เรามีโอกาสที่จะได้ภาคนั้นใช่ไหมคะ แล้วก็สำรอง 2 3 4 อย่างนี้นะคะ คราวนี้เนี่ยนะคะสำหรับวิชาเอกพืชศาสตร์เองนะคะ ก็จะมีด้วยกันนะคะหลักๆเป็นกลุ่มวิชานะคะ เราก็จะเรียกว่ามีการปรับปรุงพันธุ์พืชนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีชีวภาพของพืชนะคะ เทคโนโลยีเมล็ดพันธุ์นะคะ แล้วก็ในส่วนของสรีรวิทยาการผลิตพืช ก็จะมีก่อน แล้วก็ หลังการเก็บเกี่ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของกลุ่มวิชาที่มีอยู่ในวิชาเอกพืชนะคะสำหรับนะคะในส่วนต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของหน่วยกิตที่จะต้องเรียนนะคะ เพราะว่าแต่ละวิชาเอกก็จะมีจำนวนหน่วยกิตที่เราจะต้องเก็บนะคะ ทั้งวิชาบังคับ วิชาเฉพาะ วิชาชีพ แล้วก็วิชาเลือกเสรีที่แตกต่างกันเล็กน้อย อันนี้สามารถไปดูได้ในเล่มหลักสูตรนะคะ แล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็นคำถามที่ยอดฮิต เวลาเราจะตัดสินใจเลือกว่าเราจะเลือกวิชาเอกนี้เพราะอะไรอันดับแรกนะคะ ก็คือในส่วนของจบวิชาเอกแล้วนะคะ เราจะมีโอกาสทำงานมากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับวิชาเอกพืชศาสตร์นะคะ เรียนเอกนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำงานในส่วนของพนักงานราชการนะคะ รัฐวิสาหกิจนะคะ บริษัทเอกชนก็หลายบริษัทนะคะ คราวนี้เนี่ยประกอบธุรกิจอื่นๆนะคะ ก็จะ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะคะ จริงๆแล้ว ในส่วนของ พนักงานราชการหรือว่าข้าราชการก็จะมีในส่วนของกรมวิชาการเกษตร กรมส่งเสริมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพี่นะคะ พี่นานานะคะที่อยู่ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนของยะลานะคะ อันนี้ก็จบประมาณ 2 ปีได้นะคะ พี่เขาไปอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็ในส่วนอันนี้ก็จะเป็นพี่สุชีวินนะคะ ก็จะเป็นนายกสโมรุ่นประมาณ 4-5 รุ่นที่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกยทนะคะ ส่วนใหญ่ก็อยู่การยางอะไรเนี่ยค่ะลูกหลายๆคนก็จะมีรุ่นพี่เราอยู่ที่นั่นนะคะ อันนี้พอรู้จักไหมคะว่าใคร คุณไหมคะ ปิดหน้าปิดตานะคะ อันนี้เป็นในส่วนของทำงานเอกชนนะคะ ก็คือเป็นพี่ฤทธิ์นะคะพี่ฤทธิ์นะคะ เนื่องจากว่าพี่ๆหลายคนเนี่ยที่ทำงานแล้วสามารถที่จะเข้าทำงานที่นั่นได้ เนื่องจากนะคะวิชาเอกพืชศาสตร์เนี่ยพี่ๆส่วนใหญ่เนี่ยจะไปฝึกสหกิจครึ่งหนึ่งของนักศึกษาทั้งหมดในวิชาเอก เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้งานทำก็จะมีสูงมากนะคะ ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทำงานประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็จะไปเปิดร้านกาแฟตามฝันนะคะ นี่ก็มีฝันอยู่ตั้งแต่ก่อนเรียนแล้ว แล้วก็มาเรียนในวิชาเอกแล้วไปประกอบธุรกิจของตัวเอง ทีนี้จะมีอีกภาพหนึ่งนะคะ ก็คือว่า อันนี้ก็ทำงานตามฝันเหมือนกัน ก็คือไม่ได้ทำงานเป็นข้าราชการนะคะ ไม่ได้ ทำงานเอกชนนะคะ แต่กลับไปเป็นเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านตัวเอง เพราะว่าพี่แสงเนี่ยก็คือตั้งแต่เข้าภาคแล้ว จะเป็นนักศึกษาที่ไม่เหมือนใครนะคะ มีความเป็นอินดี้สูงมาก อินดี้สูงมากคือ เงินเยอะๆไม่เอานะคะ แต่ว่าอยากได้ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็กลับไปทำให้หมู่บ้านแล้วก็ชุมชนเรามีความสุข อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของนักศึกษาที่จบไปนะคะ ที่อาจารย์ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะ ไม่คิดว่าเด็กเราจะกลับไปแล้วไปทำเรื่องเหล่านี้ เพราะเชื่อแน่ว่าทุกคนเนี่ยที่มาเรียนเกษตรเนี่ย แน่นอนว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอยากจะทราบว่าเรียนเกษตรแล้วเนี่ยเรากลับไปช่วยคนในหมู่บ้านหรือช่วยประเทศอย่างไรใช่ไหมคะ เราก็จะมีโน้ตฮาวต่างๆที่มาเก็บเกี่ยวในแต่ละวิชาเอกแล้วก็กลับไปประกอบอาชีพนั้นๆนะคะ ค่ะทีนี้ เอาเป็นสรุปแล้วกันนะคะว่าถ้าเรียนวิชาเอกพืชศาสตร์แล้วเนี่ยอาจารย์เชื่อแน่ว่ามีงานทำแน่นอนนะคะ เราจะเห็นว่างานแต่ละอย่างเนี่ยมีความแตกต่างกันเงินเดือน ความกดดันนะคะถ้าทำงานราชการก็ทำงานปกติใช่ไหมคะเงินเดือนไม่เยอะแต่ความมั่นคงมีสูงนะคะทำงานเอกชนมีความกดดันสูงแต่เงินเดือนก็สูงด้วยทำงานที่บ้านก็ป้าข้างบ้านกดดันใช่ไหมคะแต่เรามีความสุขเพราะฉะนั้นลูกมีโอกาสที่จะเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้นะคะ ทีนี้นะคะกระบวนการเรียนการสอนของวิชาเอกก็จะคล้ายๆกับหลายๆวิชานะคะก็คือ เราก็จะมีการอะไรนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ อันนี้จะขอข้ามไปนะคะก็คือว่าในส่วนของอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ผู้สอนเรามีอาจารย์อยู่ในภาคทั้งหมด14ท่านนะคะมีศาสตราจารย์2คนเหมือนโม้นะคะลูกเหมือนดีใจมีศาสตราจารย์2คนนะคะแล้วก็รองศาสตราจารย์ผศ.ส่วนอาจารย์2ท่านเป็นอาจารย์อยู่เลยนะคะยังไม่มีตำแหน่งนะคะแล้วก็ในส่วนของห้องปฏิบัติการนะคะแล้วก็สิ่งที่จะมาช่วยให้ลูกเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้มากขึ้นก็จะมีแลบต่างๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของการฝึก แล้วก็มีแปลงทดลองนะคะก็จะเป็นที่แปลงภาควิชาพืชศาสตร์แล้วก็ในส่วนของแปลงทุ่งใหญ่ท่าข้ามแล้วก็ที่ทั่วไปของคณะมีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเปิดโลกทัศน์นะคะแล้วก็ในส่วนของการไปมาเลเซียนะคะถ้าสมมติว่าเราเปิดนะคะจะได้ไปกันนะคะแล้วก็ในส่วนของการฝึกงานพืชศาสตร์1ก็คือเป็นของนักศึกษาชั้นปีที่2ที่กำลังจะเข้าภาคเราก็จะมีการฝึกกิจกรรมและก็งานที่เกี่ยวข้องกับทางพืชศาสตร์ที่นักศึกษาเกษตรจะต้องทราบนะคะเพราะฉะนั้นเราอยากมีทักษะอะไรเพิ่มพูนอาจารย์ก็พยายามที่จะให้มีกิจกรรมเหล่านี้นะคะแล้วก็ในส่วนของงานเกษตรภาคใต้เราก็จะมีชมรมพืชศาสตร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมบางกิจกรรมที่มีสอดแทรกอยู่ในรายวิชาที่เป็นวิชาเลือกนะคะถ้าใครสนใจด้านกล้วยไม้ก็ลงเรียนวิชากล้วยไม้วิชาพืชเครื่องดื่มพืชสมุนไพรวิชาการผลิตผักก็จะมีหลากหลายวิชาให้เราเลือกนะคะเพื่อที่นักศึกษาจบไปแล้วจะมีความชำนาญในเรื่องนั้นๆมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้เนี่ยอาจารย์ก็มีสไลด์เพียงแค่เท่านี้นะคะก็ ให้เราเลือกตามที่ตัวเองคาดหวังว่าจบไปแล้วเราอยากทำอาชีพนั้นๆนะคะแล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่มีฝันนะคะคิดตอนนี้เลยค่ะเพราะว่ามันคืออนาคตของลูกอีกหลายสิบปีนะคะเพราะฉะนั้นลองตัดสินใจดูดีๆ เพื่อนเราก็เป็นเพื่อนเราต่อไปนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่คนละภาคเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังนิดนึงเนื่องจากอาจารย์เองแล้วก็อาจารย์ปัทมวดีเป็นศิษย์เก่าของที่นี่ นะคะ อาจารย์เลือกมาจากบ้านนะคะลูก เลือกมาจากบ้านตั้งแต่ก่อนเข้ามาที่คณะทรัพย์นะคะก็คือเลือกมาตอนมัธยมตั้งใจจะเรียนเอกพืชศาสตร์ นะคะ แล้วก็แต่ว่าต้องมาเลือกอยู่ดี เพราะตอนนั้นอาจารย์ไม่ได้มีรอบพิเศษนะคะ ก็คือโครงการรักเกษตรตอนนั้นไม่มีนะคะ แต่เพื่อนอาจารย์ก็บอกว่าทำไมไม่เลือกภาคนี้ แล้วเราก็บอกว่า เพื่อนก็รักนะ บางทีนะ แต่ว่าเรา ก็ไปหาเอาดาบหน้าแล้วกันเพื่อน ยังไงก็ยังอยู่ในคณะเดียวกัน ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเลือกอนาคตของตัวเองนะคะ ทีนี้อาจารย์ปัดมีอะไรเสริมไหม อาจารย์ปัดก็เป็นศิษย์เก่าเหมือนกัน เป็นรุ่นน้องอาจารย์นะคะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ปัดนะคะ อาจารย์ก็เลือกมาจากบ้านเหมือนกันนะคะ พืชศาสตร์ ทำไมอาจารย์ถึงเลือกพืชศาสตร์ อาจารย์ถามตัวเองว่าเราอยากเป็นอะไร เราอยากทำงานอะไร ตอนนั้นอาจารย์ไม่ได้คิดว่าอาจารย์จะมายืนอยู่ตรงนี้นะ อาจารย์ไม่ได้คิดว่าอาจารย์จะเป็นอาจารย์นะคะ เพียงแต่ว่าอาจารย์คิดว่า สิ่งที่อาจารย์ชอบ มันจะทำให้อาจารย์ทำงานได้อย่างมีความสุข แล้วสิ่งที่อาจารย์เลือกอาจารย์ก็คิดว่าอาจารย์เลือกไม่ผิดเนาะ อาจารย์ชอบอะไร อาจารย์ชอบลงแปลง ชอบไหมลงแปลง ถามว่าทำไมอาจารย์ชอบลงแปลง เพราะว่าอาจารย์เรียนเกษตร ถ้าอาจารย์เรียนเกษตรแล้วอาจารย์ลงแปลงไม่ได้ อาจารย์ไม่รู้จักต้นไม้เลย อาจารย์ก็ทำงานไม่ได้ ใช่ไหมคะ เราก็จะทำงานไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์คิดแล้วว่าอาจารย์ เรียนพืช แต่ว่าในความเป็นพืชเนี่ย มันมีอะไรหลายๆอย่าง ให้เราเลือกที่จะทำให้เราเลือกที่จะเรียนนะคะ เมื่อกี้อย่างอาจารย์สามบอกแล้วว่ามี เรื่องอะไรบ้างหลายๆกลุ่มนะคะ เราอาจจะไม่ได้ชอบลงแปลง แต่ว่าในสาขาพืชเนี่ย เรายังมีเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพ ใช่ไหมคะ เรามีไบโอเทค เรามี molecular เรามีปรับปรุงพันธุ์ที่คัดเลือกโดยการใช้เทคนิค เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ที่มาช่วยในการทำงานของเรา เนาะแต่ว่าพื้นฐานที่เราจะต้องมีก็คือการลงแปลง เนาะเพราะเราทำในแลบอย่างเดียวไม่ได้ เราก็ต้องมาตรวจสอบกับในสภาพจริงด้วย นะคะ นี่คือสิ่งที่อาจารย์เลือกเพราะว่า สิ่งที่น่าสนใจ มันมีให้เราเลือกทำได้หลายๆอย่าง นะคะ ไม่ใช่ว่าสาขาอื่นไม่น่าสนใจนะคะสาขาอื่นก็น่าสนใจ นะคะ แต่ว่าต้องถามตัวเองว่าหนูชอบอะไร หนูอยากทำอะไร หนูอยากเป็นใคร ในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยหนูอยากเป็นใคร ค่ะอาจารย์ฝากไว้แค่นี้ค่ะ